สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาตามกันต่อเด้อครับพี่น้องกับแนวทางเลขของพอเซียนสุพรรณเนาะพี่น้องเนาะกับ เลขของพอเซียนสุพรรณเพิ่นก็ให้มา เป็นสะพานบุญ2งวดเด้อครับผมงวดแรกเข้าตรงๆเลยครับพี่น้องเนาะ17ครับผม งวดต่อมา พอหลุดเด้อครับพี่น้องเลขพอหลุดครับผม เอาแนวทางของพอเซียนสุพรรณก็น่าสนใจเด้อครับผมเพิ่นมีเลขคำนวณที่ ยาวนานครับผมแล้วก็เลขเพิ่นบ่หลายหางเนาะพี่น้องเนาะครับก่อนสิเบิ่งแนวทางตัวเลขกับพอเซียนสุพรรณ ลูกหลานเก่ามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณพอเซียนสุพรรณเด้อครับผมที่เมตตาแนวทางให้กับลูกกับหลาน ส่งต่อพี่น้อง FC เช่นเคยเด้อครับพี่น้องฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับเก่ามาเชียร์และก็นำเชียร์ในเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังเลขพอเซียนสุพรรณกันเลยครับ ลูกหลานเก้ามาเชียร์สวัสดีพ่อเซียนสุพรรณครับผม
สวัสดีครับ
ครับพ่อ
<laughs> งวดที่แล้วไปจับ26
ครับผม
6ก็ แต่ปากไม่ดีด้วยแหละมาเลือดส้นกับซ่องเอาว่าซ่องดับแต่ก็ยังเล่น
<laughs> สองมานะพ่อเนาะครับผม
ก็ยังเล่น6 2อยู่นะ
ครับ
ตั้งเลขที่ขาดไม่ได้ก่อน4ตัว
เลขเด่นใช่ไหมครับผม
ครับครับหน่วย10ไปแหละ
ครับผม
7890
งวดนี้ได้7890
ครับครับแล้วมีอีกชุดหนึ่ง
ครับผม
1267
1267
ดูซิว่าสองชุดเนี่ย มันตรงกันตัวไหน
สองชุดตรงกันตัวไหน ก็มี7ตรงกันครับผม
ตัวเดียวใช่ป่ะ
ครับผม
ตัวเดียวงวดนี้คือ7ตัวเดียว
ครับ
ถ้าหากว่าไอ้เนี้ยนะถ้าสมมุติว่า มันไม่ชนกันเนี่ยนะ
ครับผม
ที่จะเล่น19เนี่ยเล่นได้ใช่ป่ะล่ะ
ครับผม
เพราะไอ้1267เนี่ยมันไม่มี9ใช่ป่ะ
ใช่ครับผม
แต่มันเล่นหน่วย10ทั้งคู่แหละ
ครับ
แล้วก็ไอ้70นี่ก็เล่นได้ใช่ป่ะล่ะเพราะอีกฝั่งหนึ่งมันไม่มีศูนย์
ครับผม
มันก็เล่นได้
อืม
ทีนี้ก็มาจับ คู่เลยนะ
ครับผม
เอา37ตัวเดียว
37เลยครับผม
ครับ
37ตัวเดียว
เอาไป8ชุด
ครับผม
937
937
337
337
037
037
237
237
437
437
737
737
537
537
137
137ครับผม
8ชุดเนี่ย
ครับ เอา
งบน้อยก็เล่นได้20 บาทก็ได้หมื่นแล้วใช่ป่ะ
<laughs> ครับผม ครับสามตัวครับผม
แค่นี้แหละแค่นี้
เลขสามตัว ครับ
ข้างบนแค่นี้นะ
ครับผม
ข้างบนวิ่ง7นะรอง9
วิ่ง7รอง9ครับผม
ถ้าจะเล่น19ก็ได้นะเพราะอีกฝั่งมันไม่มี9ใช่ป่ะ
ครับผม
ถ้าจะเล่น70ก็ได้เพราะไอ้อีกฝั่งมันไม่มี0
อืม
เพราะมันในเลขเด่นทั้งคู่ติด
คือมันแถวเดียวกันมันจะไม่มาด้วยกันใช่ไหมครับ
มันต้องมาของมันตัวไงแหละไอ้สองชุดนี้นะ
อ๋อครับผม
ถ้าหากว่าชนกันมันจะเป็นเลข7ตัวเดียวใช่ป่ะ
ครับ
งวดที่แล้วเนี่ยมันชนกันมันต้องตัวเดียวทีนี้พ่อปากไม่ดี
ถ้า
บอกว่าต้อง
990อย่างนี้ไม่ได้ใช่ไหมครับ
ไม่ได้สิเพราะไอ้ 1267มันไม่มีแค่เอาศูนย์ใช่ป่ะ
อืม ไม่มี ไม่มี ครับผม
มันต้องเอาอย่างนี้นะ
ครับ
ถ้าไปเล่น90เนี่ยก็คือว่า มันก็เล่นได้แต่ไอ้ห้วยตัวนี้มันไม่มีหรอก
อืม ครับผม
มันไม่เกิดหรอก
ครับ
ไอ้90เนี่ยนะ
ครับ
แล้วก็ไอ้84อีกตัวหนึ่งมันยากสองตัวบนนะ
ครับผม
มันคล้ายๆกับเลขอาสั้น
เอาต่อมาก็ล่างครับผม
ทีนี้ล่าง วิ่ง5กับ9
วิ่ง5กับ9ครับ
ก็จับคู่ก็มีตามห่าง
ครับผม
ก็มี59
59
69
69
แล้วกัน56
กัน56ครับผม กัน56
ก็มีแค่นี้แหละ
อืม ครับผม ครับ
ก็ขอให้ FC ดูไปเป็นแนวทางนะ
ครับพ่อ
เสียงทุกคนนะให้แม่น
ครับ
ทีนี้กองสลากมันออกไม่แม่น
เอาอย่างนั้นนะพ่อ ครับผม พ่อมีเน้นให้ไหมครับผมนี่
ก็
มีพิเศษ
เล่นนะ ก็เล่น59นี่แหละ
อ๋อครับผม ส่วน3ตัวเหรอครับผมหรือว่าเล่นหมดเลย
เล่นหมดเลย20 บาท
ครับผม
ตัว 20 บาทก็ได้เป็นหมื่นแล้ว
ครับเอาเด้อครับพี่น้อง8หางนี่ จังใดก็ต้องมีแต่ว่ามัก2ตัวกับ37นะครับพี่น้องเนาะ3773ครับ
ถ้าว่าจะเน้นก็จะเน้นไปที่ไอ้737กับไอ้037นะ
โอ้ครับผม
แต่ถ้าว่าเขาว่าไอ้ไส้เกลือปลาน่ะ
ครับ
อย่าเสียดายเกลือ
ครับผม
ถ้าเสียดายเกลือเดี๋ยวปลาเน่า
ครับ
มันเล่นหมดนี้แหละ
เล่นหมดนี้เลยครับผม
ตัว20 บาทก็เป็นหมื่นแล้ว
ครับผม
โอเคนะครับ
ครับพ่อครับผมครับ
ขอให้ FC ทุกคนโชคดีนะครับ
ครับพ่อขอบพระคุณพ่อเซียนสุพรรณครับผมอยู่ดีมีแฮงพ่อร่ำร่ำรวยๆด้วยกันครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องครับผม มาเลยเด้อครับผมเลขของพ่อเซียนสุพรรณนะพี่น้องเนาะครับ งวดนี้เพิ่นตั้งเลขให้เลยเด้อครับผมแถวบน7890แถวล่าง1267ครับผมครับ เม็ดเดียวนะพี่น้องเนาะแต่ว่าเลขวิ่งเพิ่นคือ7ล่องเก่าเด้อครับผมวิ่งบน เม็ดเดียว37ครับพี่น้องเนาะเม็ดเดียว37พอกับว่างลักลอยไว้8ตัวครับพี่น้องครับผม ครับว่างลักลอยไว้เนาะพี่น้องเนาะ9 3 7 3 3 7 0 3 7 2 3 7 4 3 7 7 3 7 5 3 7และ1 3 7ครับผมครับ พอเน้นเพื่ออยากให้เล่นหมดนะครับผม ขอให้ติด37ไปเนาะพี่น้องเนาะหลักร้อยกับเพิ่นก็ให้มา8ตัวนี่แหละครับผม เพิ่นเน้น037กับ737ครับผม ส่วนเลขล่างเพิ่นมีให้ก็คือวิ่งล่าง5กับ9ครับผม3หางได้ครับผมมี59 69แล้วก็56ครับผม เน้นที่59ครับนี่ครับผมแนวทางเลขพอเซียนสุพรรณพี่น้อง FC รอคอยกันได้มาแล้วเด้อครับผมครับท้ายคลิปนี้ก็ขออวยพรให้พี่น้อง FC ถูกหวยและเงินไปนำกันเด้อครับผมเลขในงวดวันที่16มีนาคม66สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ